มีนาว มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วค่ะกับช่องมีนาวค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินโคเรียดองนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะก็จะเป็นทะเลดองนะคะถาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นซอสใหม่นะคะเป็นซอสเผ็ดเกาหลีนะคะหอมมากกินเลยมาเลยค่ะวันนี้มีกุ้งนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแซลมอนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะตัวใหญ่มากๆเลยมาจะมาลองชิมกันเลยนะ อร่อย เนื้อนี่ก็คือนุ่มข้างในนี่จะมีรสของซอสเผ็ดเกาหลีเข้าไปแทรกซึมในเนื้อกุ้ง กรอบมาก มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะกับทะเลดองซอส เผ็ดเกาหลี
ลุยเลย
ลุย คือจะบอกว่าชิ้นเขาอะใหญ่มากเลยนะทุกคน นี่ แซลมอนคือชิ้นใหญ่มาก
อืม อืม จริงๆไม่ต้องจิ้มเลยเนี่ย ใช่ไหมคะ
เข้มข้น
อืม
กินกับผัก นี่ต้องกินขาดไม่ได้เลยนะทุกคนสาหร่าย
เฮ้ยแซลมอนยังไม่ตาย
แซลมอนอร่อยมาก ไข่
อืม
ใครเป็นผู้นำเทรนเกาหลีเข้ามาเนี่ย
อร่อยอร่อยจนหลุดจะทื่ออะไรนะน้องโม
กุ้งก็กรึบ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 อ่ะ Oyster เหรอ
ใช่ค่ะ หอยนางรม อืม
เป็นไง
สดชื่น
นุ่ม
อืม
ปกติ เราก็จะได้กินแบบว่า อยู่บนฝาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นรสชาติของหอยนางรมอะแต่ว่าอันนี้ก็คือที่เอาแบบว่า ซอสเผ็ดเกาหลีมาดองอะ ก็อีกมิติหนึ่ง กลิ่นหอยนางรมแบบหอม หอมเตะจมูกเลย อร่อยแทบไม่ต้องจิ้ม
อืม
อ่ะทุกคนอ่ำ จะกินแบบเพียวๆก็ได้นะทุกคนหรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้แต่ว่าโมต้องเพียว เนื้อม่อนคือดีมาก
ทำไมเธอไม่ชอบกินของดองกับข้าวเหรอ
กินไม่เป็น
ก็เอาเข้าปากอะไม่จะยากเลย
มันรู้สึกกินแบบเพียวๆอร่อยกว่า
อืม
กุ้ง
เออ มันเป็นซอสเผ็ดแต่ว่า ไม่ได้เผ็ดมากนะ
ก็เป็นพริกเกาหลีอ่ะ มันจะให้มีความแบบหอมหอมพริกแล้วก็สีสัน
แต่ก็มีความเผ็ดอยู่
ก็คือคนที่ไม่กินเผ็ดอ่ะก็คือกินได้อ่ะ
อืม
อร่อย
ฟินไปอีกหนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อก่อนนอน ใครอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเยอะ อร่อยมากเลย <coughs> พูดคำว่าอร่อยเปลืองมากอีกแล้ว
ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะ กับ Koreadong อืม
ก็คือ รสชาติดี แล้วก็ แพ็กเกจจิ้งก็คือดี มอนพี่มอนโอ้ยสี
เนี่ย เริ่มซื้อศาสตร์นะน้องโม
เออก็มีความเผ็ดอยู่นะเผ็ดแบบ อ่อนๆเผ็ดอ่อน อืม กุ้งกุ้งกุ้ง อืม
น้องแมวร้องยังไง
แงวแงวแงว น้ำเชื่อมติดปากจ้ะ
แล้วหมาร้องไง
บล็อกบล็อกบล็อก
แล้วสิงโตร้องยังไง
ฮ่า
ไม่ใช่
สิงโต ก็ร้องอยู่ต่อเลยได้ไหม
เธอต้องตอบผิดเจ้
เอาเขาไม่ได้เตรียมกับเธอ ใช่ไหม
บ่าเดี๋ยวนี้มุกเดี๋ยวนี้เขามันต้อง สิงโตร้องยังไง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
อ๋อเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ละไม่เล่นละ ไม่สนุกเลย ทำไมคนอื่นเขาเล่นดีจัง
สีสันแบบ แดงมากเลยทุกคน
ลอย
อร่อยเกินต้าน กุ้งเนื้อแบบเด้งกรึบมาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมากินทะเลดองซีอิ๊วเผ็ดเกาหลีนะคะ เป็นซอสใหม่ด้วยนะทุกคนนะ แต่ก็ จริงๆเขามีเป็น2รสชาตินะแต่ว่ารสชาติที่เรากินอยู่นี่เป็นรสชาติใหม่เนาะเป็นซอสเผ็ดเป็นซอสใหม่อะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นอ่ะอันเก่าที่เขามีอยู่อ่ะก็เป็นแบบ
อืม
original อ่ะเป็นดองซีอิ๊วปกติอ่ะอันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันนะเพราะว่าโมก็เคยลองเคยกินแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะก็เดี๋ยวให้นิวแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เนาะ
ดองซีอิ๊ว กับโคเรียดอง
ใช่เพราะว่าเขาก็มีแบบขนส่งอะไรแบบทุกช่องทางอะเนาะ
อืม
ก็ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะกับคลิปทะเลดองซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย